งานบุญแล้วเจ้ามา
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้เจ้าคืนมา
มินตราสาวไชยะ
ครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับผม
ถอน เบิ่งอาภรณ์เสื้อใส่ก่อนเด้
มื้อนี้มินตามาไลายมาพาพี่น้องมา
อ ผ้าพื้นเมืองมัดมีผ้าย้อมสีเปลือกไม้
พาพี่น้องมาทำงาน
พาพี่น้องมาทำงานมาเบื้องเบื้อง
ก่อน
มาเบิ่งเบื้อง
หลัง
พื้น
หลังการอัด
มาเบื้องเบื้องหลังการ
เคย
เสียง
ทำงานครับ
มาเด้อ
อ่า
มาเด้อมา
มื้อนี้มินตาจะพามาดูเบื้องหลังของการทำงาน
มาร่วมงานบายสี
แล้วก็เป็น
แม่น
บายสีสู่ขวัญเจ้า
ห้องทำงานของ
ห้องทำงานของเรานี่แหละ
มูลเก่าโบราณ เครื่องจักสานงานฝีมือ
ห้องทำงานของเฮานะครับผม อันนี้เป็น
ภาษาลือ
บางคนจะ
ส่ง ของเด้อ
สงสัยนะครับมินตาไปเมืองไทยไปไส
ของดีหมดกระดุง กระบุงกระตาถึงกระยัง
ไปเฮ็ดหยัง อันนี้เป็นห้องทำงานของมินตาเองนะครับ ก็คือมินตามาทำงานกับพ่อใหญ่เนาะ
ผู้ไม่กวาดกระติก กระบมหั่งให้ซองหา
แม่น
เฮาเฮามาอยู่นำกันครบรอบหนึ่งปีแล้วเด้พี่น้อง
เมื่อ ก่อนลืมให้ได้ไปมาแล้ว
หนึ่งปีแล้วนะครับ
เชิญเด้อให้มาเบิ่ง
อ่าเดี๋ยวจะมาเบิ่งเบื้องหลังเบื้องหลังของการทำงานของพ่อใหญ่เนาะ
โคกหินแห่งามลือ ขอต้อนรับพี่น้อง
ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับผม
มาเยี่ยมยอมยามเจ้าเอ
แล้วก็อ่าเป็นงานของมินตราไปชี้เพิ่นเบิ่ง
้ย
อืม
งามเลย
อ่ะ <laughs> นี่คือเป็น
เบิ่งความงามหอดหมองประเพณี
อ่ะ นี่คือ
อืม
ของเก่า
เป็นเครื่องทำงานของมินตราเองนะครับ
โคกหินแห่โคกหินแห่ไทยเฮา
ตัวนี้เป็นเครื่องทำงานของมินตรานะครับก็คือ
บ่เคยเศร้าเสื่อมห่าง
จะทำแบบนี้แหละก็คือเป็นงาน
ใต้ปลายเหนือ
วาดรูปนะครับ
แล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะกลับกล่องสะเบิง
คุณเอ๋ยเอาเมาไม้
นี่นะครับก็คือจะมา
อาศัย ชาวบ้านเขาก่อสร้าง
มินตาก็จะมามา
แต่งรูป
มี
มาหัดมาหัดแต่งรูปแต่งแต่งรูปแต่งหยังก็มา
กลุ่ม คุณผู้เพียงจังแทน
เฮ็ดเป็นตัวหนังสือเพื่อจะเป็นปกเทปปก YouTube ปกหยังต่างๆนะครับ
ไอ้งามไปใจพร้อม บ่มีหอด บ่มีหอน
อันนี้คือจะเป็นส่วนหนึ่งของเพลงเนาะ
บ่มีหอนสุ่มแฮง
อ่าสำหรับเฮ็ดเพลงแล้วเฮาก็จะมาเขาเจ้าอยากเฮ็ดลง YouTube เฮาก็
โอ้เอ๋ย
มาเฮ็ดอ่ะเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องนี่
โอ้
Apple ไว้ในของเราก็ได้เนาะ อ่า
โอ้เอ๋ยโคกหินแห่โคกหินแห่บ่เคยแล
ก็ยังยังบ่ทันได้เก่งนะครับบ่ทันเก่งก็ค่อยเป็นค่อยไป
ไทยแห่ไทยมอง
ส่วนทางนั้นนะครับผม
น้ำไหลนองสะอาดอ้านอย่างพาราเขียวข
ก็เป็นของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับ ที่เป็นโต๊ะทำงานของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์
จี มักเจ้า
ตอนนี้มีลูกค้านะครับเป็นเซียวนะครับกำลังมา
จำงาม เมือง
ร้องเพลงอยู่นี่ก็เลย ถือโอกาสว่าเออ้
แล ว
อ่าขออนุญาตนะครับมามามาพามาเบิ่ง
จากไป แวะไหว้สาธุตา
เบื้องหลัง เดี๋ยวผมจะไปทำงานนะครับเนี่ยห้องบันทึกเสียง
ตามปกปัก รักษา
เอช ดี Studio ของเฮานะครับผมอุดรธานีเด้
ความสงบ สู่ เรนู
เดี๋ยวผมจะไปนั่งนั่งอัดเสียงนะครับเดี๋ยวจะให้
สาวผู้ไทย งามหลายเมื่อได้มาดู
มินตา อ่า ถ่ายถ่ายเบื้องหลังสู่เบิ่งนะครับ
ห้ามใจบ่อยู่
ว่าการทำงาน
สาวโคกหินแห่เร
เพลงกว่าจะออกมาได้แต่ละเพลงมันยากมันง่ายส่ำใดเนาะ
นู ผู้งามสุ
นี่คือเบื้องหลังของการทำงานเบื้องหลังของความม่วนซื่นอีหลีนะครับ
แม่น
ผม อ่า
เรน
นี่สาวมินตาก็เป็นส่วนหนึ่งของห้อง
ู
ห้องงานห้องนี้นะครับ
นครนี้มีเรื่องราว
อันนี้เป็นห้องห้องงานของเราเนาะเอ้าเดี๋ยวไปเบิ่งเบื้องหลังกันครับ
งดงามบ่เศร้า
มา ทีนี้เรามาเบิ่ง อั่น เพิ่นอัดเสียงเด้อ
เรนู นครนี้มีเรื่องราว
เบื้องหลังการอัดเสียง
งดงามบ่เศร้า หนาวลงที่เรนู สาวผู้ไทย งามหลายเมื่อได้มาดู หักห้ามใจบ่อยู่สาวโคกหินแห่เรนู ผู้งามสมสา แดดร่มลมตกที่โคกหินแห่ มาสร้างเอาไม่ไม่ไม่จ้ะ
โอเค
ที่โคกหินแห่มาสร้างงามแท้โคกหินแห่นี้นา เมืองเรนู นครพนมสมสาอลังการลานตางานประเพณีประจำตำบล
ขอใหม่เพื่อน
โอเค
ที่ละยากง่าย <laughs> บ่แม่นง่ายๆครับ
แดดร่มลมตก ที่โคกหินแห
เอาอัน่นี้มันเป็นมาหยังล่ะ
อ้าวบ่ทันอีกแล้วเอาไหม
บ่ทันแล้ว <laughs>
<laughs> อ่ะเนี่ยครับแบบตัดต่อง่ายไปเรื่อยๆอย่างสี่ล่ะก็กว่ากว่าจะได้ก็ให้มันสมบูรณ์ที่สุด พูดเนื้อเพลงอยู่บนหนังสือเพลงสามหน้ากระดาษบนเพลงเนี่ย
เพลงยาวๆเนาะ
ยาวๆ สามหน้ากระดาษ
แดดลมลมตก
<laughs> อ่าเพื่อนร่ม
แดดร่ม
ไผร้องบ่เก่งร้องบ่ได้เด้เพลงนี้ <laughs>
แดดร่มลมตก ที่โคกหินแห่มาสร้างงามแท้โคกหินแห่นี้นา เมืองเรนู นครพนมสมสาอลังการลานตางานประเพณีประจำตำบล มาเบิ่งฮีตของของบ้านเฮาทั้งสิบห้าหมู่
โอเคตั้งหลักตั้งหลัก
มันอยาก
ของของของพี่น้อง
พี่น้อง
มาเยี่ยมเยี่ยมยองยา
ประเพณีฮีตของเก่า ขอต้อนรับพี่น้องประเพณีฮีตของเก่า
พอตอนรับ อ่ามาเยี่ยม
มาเยี่ยมยองยามเจ้าเอ
พี่น้องมาเยี่ยมยองยามมีเอ้ย
้ยโอ้บ่แม่น
เดี๋ยวจังมองมองหันจังค่อยตีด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 ีเนาะ
วันใดๆไปมาแล้ว
จังค่อยใหญ่
แล้ว
โอเค
เมื่อไว บันใดๆไปมาแล้ว เชิญเด้อให้มาเบิ่ง โคกหินแห่งามเลิงเชิญเอาเอาไหมไหมหรือบ่งาม
เออโคกิแหน่งามลึงขอต้อนรับพี่น้อง
โคกหินแห่ เมื่อไว บันใดๆไปมาแล้ว เชิญเด้อเข้ามาเบิ่ง โคกหินแห่งามเลิง
โคกินแห่งามลึง
ขอต้อนรับพี่น้อง มาเยี่ยมย่องยาม เจ้าเอ๋ย
ขออีกรอบหนึ่งเพื่อน
ได้ได้ได้ เมื่อไว บันใดๆไปมาแล้ว เชิญเด้อให้มาเบิ่ง
ขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหาหมอง โคกหินแห่งามเลิงขอต้อนรับพี่น้อง มาเยี่ยมย่องยาม เจ้าเอ๋ย อ๋อ
โอเค
งามเลยหมองนี่เนาะ
มาพี่น้องเรามาเบิ่งต่อบัดเนี่ย
ก่อนจากไป แวะไหว้ศาลปู่ตา ตามปกปักรักษา มาตุมมาโฮมอุ้มชู เรนู นครนี้มีเรื่องราว งดงามบ่เศร้าหนาวลมที่เรนู สาวผู้ไทยงามหลายเมื่อได้มาดู หักห้ามใจบ่อยู่สาวโคกินแห่เรนู งามสมสา
โอเค อ่า เรนูเรนูไปอ่าไปเรนู
เรนู
ผู้งามโส
งามบ่เศร้าหนาวลมที่เรนู สาวผู้ไทยงามหลายเมื่อได้มาดู หักห้ามใจบ่อยู่สาวโคกินแห่เรนู
หินแห่ เร นู
ผู้งามสมสา
ตัวนี้เรนูยังยังไม่ถึง
บ่ถึงเงินบ่
แม่นแม่นสาวโคกินเฮ
โอเคเอาไหม
เรนูสองสามสี่หนึ่ง ผู้งามสมตา
โอ้ ลืมลืมลืม
เรนูเรนูเต็มห้องนะ
งามหลายเมื่อได้มาด
เพลง เพลงูยาว
หากห้ามใจบ่อยู่สาวโคกินแห่เรน
เพลงยาว สามกระดาษพู้นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ู ผู้งามสมสา
ลงตัวครับ
ได้อยู่
ฟัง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 ได้นี่ละนี่ละลงตัว
มาดู หากห้ามใจบ่อยู่สาวโคกินแห่เรนู ผู้งามสมสา
เอา
ครับก็ อัดจบเลยนะครับใส่ใส่เวลาพอสมควรนะครับ
เรนู
อ่าตัวนี้จะเป็นการเปิดเช็คเพลงนะครับเปิดเช็คเพลง
นครนี้เรื่องรา ว
ที่
งดงามบ่เศร้า
คุณวันชัยเป็นร้อง
หนาวลมที่เรนู
วันชัยทองธรรมชาตินะครับ อ่า
สาวผู้ไทย
ก็ คนร้องนะครับคนร้องอยู่โน่นแล้วก็มาอัดนี่ <laughs> ส่วนนั้นเป็น
งามหลายเมื่อได้ มา
<laughs> อันนั้นตัวหนังสือนี่ครับพี่น้องตัวหนังสือ
ห้ามใจบ่อยู่
ตัวหนังสือบักหลายหลายเนาะ
กำลังเตรียมหนึ่งอันอันเจ้าอันเจ้าอันเห็นบ่
บ่เห็นตาตาเบื้องหนึ่งเบิ่งบ่เห็นละ
บ่เห็น <laughs> ตาตามินตาสู่ตาอันของผมบ่ได้เด้ นะครับผมผมยังสามารถแต่ในในขณะที่ผมอันนี้ประมาณเมตรกว่าๆนะครับเมตรกว่าที่เหลียวเบิ่งจอตัวหนังสือหน่อยๆยังอ่านได้อยู่สุขภาพยังดีอยู่นะครับผมพี่น้อง
เป็นตามัวเดะ
เอาสำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง เบื้องหลังของการทำงานนะครับ ห้องทำงานของมินตราด้วยนะครับก็นั่งคู่กันนี่ละหันหลังใส่กันนี่คนละโต๊ะนะครับอ่าผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งเนาะ ผู้หนึ่งใส่เสียงผู้หนึ่งใส่ภาพนะครับผมพี่น้องอ่า เพราะว่าเพลงกับภาพกับการลง YouTube มันก็ประกอบกันก็คือมันทำงานร่วมกันได้คือคือมันเป็นของคู่กันนะครับผมถ้ามินตราเฮ็ดได้เก่งขึ้นก็ถือว่าการสร้างรายได้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นคือกันนะครับเอาไว้ซ้ำนี้เนาะ
โดย เอาไว้ส่ำนี้
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะเฮ็ดงานให้เพิ่นต่อนะครับผม
จั่งใดก็ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องให้แหน่เด้อมินตราสาวไชยะแม่เลี้ยงเดี่ยว <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่
อ่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ